ชายหาด 400 ลี้เป็นชื่อที่ใช้เรียกชายหาดยาวในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว วิถีการทำประมงเองก็เป็นสิ่งสำคัญที่ยังคงมีอยู่ในเมืองปะทิวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมสืบชะตาทะเลขึ้น เพื่อเป็นการขอขมาแล้วก็ขอบคุณทะเลค่ะ รวมทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูทะเลด้วย เราไปติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมือง ศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยาค่ะ
ชาวบ้านตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีการจัดกิจกรรมสืบชะตาทะเลต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว โดยในปีนี้มีการทำบุญทางศาสนาพุทธบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมีการรำมโนราและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเล
ที่เขาจัดกันทุกปีทุกปีเขาก็เชื่อว่า ตรงเนี้ยทะเลเนี้ยเป็นทะเลหน้าบ้าน เขาเป็นที่ทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนึงเนี่ยเขาก็ รำลึกถึงบรรพบุรุษ รำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระลึกถึง ที่เขาได้ทำมาหากินนี้เจริญรุ่งเรืองจริงๆแล้วทะเลเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะ คนที่ตำบลชุมโค มันมีคนไล่ตำบลแล้วก็รวมไปถึงไล่อำเภอกัน รวมไปถึงคนจังหวัดประจวบกันมาหากินที่นี้เพราะว่า ทะเลที่นี้มันมีความอุดมสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์เวลาออกไปหาปูหาปลาเนี่ยออกชื่อเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็เขาก็จะได้ อาหารจะได้ปลาจำนวนมากๆ
เป็นการขอขมาขอโทษกับ ท้องทะเลที่เราชาวประมงนะครับที่ทำมาหากินตรงนี้นะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะมีสิ่งผิดพลาดที่เราทำลงไปก็เป็นการขอขมาลาโทษกับทะเลครับเพื่อให้ ได้เหมือนกับเป็น สิ่งลี้ลับนะครับที่เรามองไม่เห็นนะเพื่อว่า อาจจะช่วยดลบันดาลให้มีทรัพยากรที่สมบูรณ์นะครับ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจิตวิทยานะครับเพื่อให้มีการ อนุรักษ์หรือการดูแลทะเลดูแล สัตว์น้ำครับให้อุดมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ ชนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบว่า ในทะเลเนี่ยมันมีสิ่งดีๆหลายอย่างที่ต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
นอกจากเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ อำเภอปะทิวยังมีสัตว์หายากหลายชนิด เช่น หอยมือเสือ ฉลามวาฬ เต่าทะเล เหยี่ยว ค่างแว่น รวมทั้งมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและสงบเหมาะแก่การพักผ่อน
อำเภอปะทิวนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแล้วก็สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะอ่าวทุ่งซางแห่งนี้นะครับเป็นหาดที่สวยงามถือเป็นหาดทรายสวย 400 ลี้นะครับของจังหวัดชุมพรอีกแห่งหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับก็ ยังมีกิจกรรม ดูเหยี่ยวอพยพในช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเป็นงานระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ยังมีค่างแว่นที่เป็นหาดูได้ยาก
คืออยากจะห่วงแหน ชายทะเลของอำเภอปะทิวที่ยังมีความบริสุทธิ์แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ยังปลอดภัยยังสามารถที่จะส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเนี่ยท่องเที่ยวแบบ ชุมชนแบบชุมชน นะครับคือซึ่งถ้าควักถึงเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนี่ยก็คือว่าการที่จะสร้าง โรงงาน ใหญ่ๆ โรงเล็กท่าเรือน้ำลึก อะไรแบบนี้ มันน่าจะไม่เหมาะ
ชุมพรมีศักยภาพในการพัฒนาเป็นเมืองเกษตรกรรมที่ยั่งยืน และเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งจะมีแนวทางการพัฒนาอย่างไรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและยุทธศาสตร์ของจังหวัด นักข่าวพลเมือง ศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยา รายงาน
กิจกรรมสืบชะตาทะเลสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพในความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติค่ะ ซึ่งยังคงมีความสำคัญในหลายชุมชนที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรทางทะเลเพื่อเลี้ยงปากท้อง คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวหรือว่าเรื่องราวในชุมชนแบบนี้มาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ